ก็สวัสดีชาวสกัดทุกคนด้วยครับ ก็อยู่ผมแล้วครับ เอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมแล้วก็ในส่วนของนี่นะครับ Ailing Samurai นะ <laughs> ซามูไรป่วยของ skin เรียวมะนะครับ จริงๆตัวละครนี้มันอยู่ใน เอช โอ เค เนาะแต่เขาเอามาเป็น skin ในของเซิร์ฟเวอร์ อาร์ วี หรือ เอ วี นี่แหละ อ่า ก็สวยนะ ส่วนตัวมองว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างดีนะครับ แต่กิจกรรมมาแล้ว ก็ในส่วนตัวของการใช้ชิ้นส่วน <laughs> เผื่อใครสนใจอยากจะดูนี่นี่เห็นนะ นี่มันจะบอกว่าใช้จิ๊กซอว์ม่วงหนึ่งชิ้น เพื่อเลือกรับรูปภาพที่ยังไม่มีนะ อืม ก็ไม่ได้แย่นะ ส่วนตรงนี้ยังมีในส่วนของจำนวนเข้าเข้าร่วมเกมหนึ่งเกมจำนวนการชนะเกมโหมด ห้าวีห้า หรือจัดอันดับหนึ่งเกมแล้วก็ login ครับ login ได้สามเนาะ เข้าร่วมกับไอ้นี่ได้อย่างละสองนะครับ ก็อย่าลืมไปกดเปิดนะ นี่นะครับ ได้ยินส่วนของ Ailing ส่วนที่สี่กับส่วนที่หก อืม ส่วนที่หกกับส่วนที่หนึ่งนะครับ นี่นะ ส่วนตัวมีมีประมาณนี้ แต่ไอ้สามชิ้นส่วนเดี๋ยวผมไปเปิดอีกทีหนึ่งคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ไม่มีในส่วน นี่นี่นี่รู้สึกว่าไอ้รับชิ้นส่วนยังจะบั๊กอยู่ แต่ตอนเช้าน่าจะไม่เป็นไรนะ อืม มีส่วนของแชร์ชิ้นส่วนนะครับ ก็ยังบั๊กอยู่ ตอนเช้าน่าจะไม่เป็นไร น่าจะแลกได้ ก็มีในส่วนของนี่ อืม สามชิ้นส่วนที่จะต้องที่ต้องการจะย่อยนะครับ อืม ก็ดีนะ ก็ดี ส่วนตัวมองว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างดีนะครับ ก็เหมือนต้นฉบับดี โดยส่วนตัวผมชอบ Samurai Shodown อยู่นะครับ อ่า ก็ใครเป็นแฟนคลับของ เอส เอ็น เค ของค่าย เอส เอ็น เค ก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันเนาะ ถึงแม้จะเป็นแฟนคลับจาก เอช โอ เค ก็มาทำได้นะครับ ส่วนตัวมองว่าเรียวมะเซิร์ฟเวอร์ อาร์ วี อาจจะขาดในส่วนของ damage ulti แต่ท่าหนึ่งมีประโยชน์กว่าของ เอช โอ เค นิดนึง ตรงที่มันข้ามกำแพงแล้วมันสไลด์ได้สองครั้งนั่นแหละ อืม แต่ เอช โอ เค มันต้องโดน creep กับโดนคนเนาะ อืม ในส่วนของกรอบโปรไฟล์ Ailing Samurai นะครับ ผมมองว่าสวยนะ อืม ท่าวาร์ปก็เอฟเฟกต์วาร์ปพูดญี่ปุ่น <laughs> ได้มาก็ต้องเก็บอย่างเศร้า ไปอัปเดตกิจกรรมอื่นกัน ไป Star Seeker แล้วก็ร้านค้าพเนจร ส่วนตัวมองว่าค่อนข้างคุ้มสำหรับใครที่ยังไม่มี แต่สำหรับเรามีแล้วนะครับ ทั้งทุก skin ของอันนี้นะ เอ๊ะ ยังมีไม่ครบดีขาด น่าจะขาดเอลสูมั้งผมเนี่ย น่าจะขาดเอลสูครับ อืม ก็หนักหน่วงนะ อืม ช่องสุดท้าย สี่ห้าศูนย์ ก็นานาจิตตังครับ ใครอยากได้ก็จับจ่ายยัดสอยได้นะ ส่วน skin นี้ก็เราเคยรีวิวไปแล้วเนาะ ค่อนข้างเท่นะครับ ในส่วนของยอน skin ตรงนี้นะ เป็น skin ของนี้โอเคนะครับ skin นี้ เป็น skin collab เนาะ เป็นในส่วนของ skin ถาวรราคาพิเศษ เจ็ดสิบห้า คูปองนะครับ เบื่อใจจับจ่ายยัดสอยได้ สาม skin บนมีเอฟเฟกต์หมด จะมีแค่ซ้ายล่างนี่คือเอฟเฟกต์ไม่มี เป็นการรีที่ไม่มีเอฟเฟกต์ ใช่ ส่วนคุณแม่ <laughs> สูตรคุณแม่มีเอฟเฟกต์อยู่แล้วนะครับ อิลูเมียเนาะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อัปเดตกิจกรรมประมาณนี้ แล้วก็ rank ล่าสุดของผมก็อยู่ประมาณที่ ยี่สิบสอง ดาวเนาะ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อมาก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ เจอกันคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนที่ผมกระตุกหรือคำพูดที่แบบผมพูดไม่ชัดเพราะว่าไอ้เหล็กดัดฟันเนี่ย ไอ้เหล็กดัดฟันนี่มันทำพิษผมมากเลยครับ ไป แล้วเจอกันเจ้าเน่ปัตตะเน่ ก่อนจากกันซะหน่อย ได้หนึ่งกับห้ากับหก อย่างเศร้า <laughs>